เหรียญ ยี่สิบ บาท นิกเกิล วาระที่ สิบเอ็ด เหรียญครบ เจ็ดสิบห้า ปี กระทรวงพาณิชย์ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ วันนี้มีเหรียญกษาปณ์ ในวาระที่ สิบเอ็ด นะครับ เหรียญนิกเกิล ยี่สิบ บาทนะครับ โดยเหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สิบห้า กรัมด้วยกันนะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ ยี่สิบ บาท วันที่ครบรอบนะครับ วาระคือวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีการประกาศออกใช้งานนะครับ เหรียญในวาระที่ สิบเอ็ด นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นเพียง หนึ่งล้านสองแสนสิบเอ็ด เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูลวดลายของเหรียญกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ กลางเหรียญนะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินท พระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะครับ ทั้งสองพระองค์ ทรงฉลอง พระองค์เครื่องแบบเต็มยศทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสายสะพายและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ภายในวงขอบเหรียญด้าน ขวานะครับ มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่หกนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มแสงให้เห็นนะครับ ความคมชัดของเหรียญกัน นะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแบบ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่คือความเงางาม อขอบเหรียญนะครับ จะเป็นเฟืองจักรนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นเฟืองจักรทั้งหมด นะครับ รอบรอบ ความเงางามสำหรับนักสะสมนะครับ เหรียญกษาปณ์เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ มาคลิปนี้ท่านก็จะรู้จักกัน นะครับ ว่าเป็นเหรียญเกี่ยวกับอะไรนะครับ เหรียญอะไร อันนี้คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะพลิกกลับไปให้ชมด้านหลังกันนะครับ พลิกกลับมานะครับที่บริเวณด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกระทรวงพาณิชย์ ด้านขวามีรูปเครื่องหมายราชการดังกล่าว มีเลขบอกชนิดราคานะครับด้านซ้ายเลขบอกชนิดราคาคือ ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็มีคำว่าบาทอยู่ด้านขวา ด้านบนนะครับจะมีข้อความว่า เจ็ดสิบห้า ปีกระทรวงพาณิชย์นะครับด้านล่างจะมีข้อความว่าประเทศไทยพจุดสจุดสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับนั่นเอง นี่คือหนึ่งในเหรียญนะครับวาระที่สิบเอ็ดนะครับของซีรีส์เหรียญที่ระลึก ยี่สิบบาท สำหรับ Channel เรานะครับก็เป็น Channel ที่รวบรวมนะครับ เหรียญที่จะมาแนะนำกันนะครับเหรียญที่ระลึกเหรียญต่างๆที่ผมในฐานะนักสะสมนะครับเก็บสะสมไว้และนำมาเผยแพร่ให้ชมกันนะครับว่าเป็นเหรียญลักษณะไหนแบบไหนนะครับให้เห็นภาพให้เห็นเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็จะมีการแนะนำว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นอย่างไรของเหรียญนั้นๆนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ